คุณเคยสงสัยไหมว่า สโตนเฮนจ์คืออะไร มันคือหนึ่งในสถานที่ลึกลับที่สุดในอังกฤษ และยังเป็นที่ตั้งของหินขนาดใหญ่ที่ตั้งโดดเด่นอยู่กลางทุ่งหญ้า แต่ทำไมผู้คนถึงสนใจมัน เรื่องราวของสโตนเฮนจ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อกว่า ห้าพัน ปีก่อน เชื่อกันว่ามันมีความหมายพิเศษในด้านดาราศาสตร์ และการทำพิธีกรรม นักวิทยาศาสตร์หลายคนพยายามเปิดเผยความลับเบื้องหลังการสร้างสโตนเฮนจ์ว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของชนเผ่าหรือศูนย์กลางทางศาสนาหรือไม่ ทว่าจนถึงตอนนี้หลายคำถามยังคงไร้คำตอบ ที่นี่คุณจะได้เห็นวิถีชีวิตและพิธีกรรมของชาวยุคหิน ที่ทำให้ที่นี่กลายเป็นสถานที่สักการะอย่างแท้จริง ลองคิดดูว่าเราอาจจะได้ค้นพบความลับใหม่ๆ ที่ซ่อนอยู่ในก้อนหินเหล่านี้ก็เป็นได้ และจำไว้นะ ทุกครั้งที่คุณไปเยี่ยมชมสโตนเฮนจ์คุณได้เป็นส่วนหนึ่งของการค้นพบประวัติศาสตร์ที่ยังไม่สิ้นสุด